สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอา <laughs> มันต้องมีขาตั้งกล้อง บอกแล้วว่ามันต้องมีขาตั้งกล้อง ดูซิมันไม่อยู่เลย เนี่ยดูซิวันนี้เราได้อะไร อันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง หน้าสดจริง รอประชุมมีเวลา สิบสี่ นาทีนะ รอประชุม อันนี้เป็นปลาเข็ง ภาษาไทยเขาเรียกปลาอะไรนะเจ๊ ปลาหมอ
น่าจะปลาหมอ
ปลาเข็ง บ้านเราเรียกปลาเข็ง แต่นี่มันตัวน้อย มันเป็นปลาเข็งแบบสาวๆไง ปลาเข็งอายุสิบสองไง สิบสองปี เนี่ย ไม้หนึ่งเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม้หนึ่งมีห้าตัว ห้าตัวกี่บาท เอาให้ทาย ตัวละสองบาท
ก็ไปกิน
สอง สี่ หก แปด สิบ นี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท คือเข้าใจไหมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่เน้นกับ เน้นข้าว ต้องเอาข้าวเยอะๆกับน้อยๆ มันเปลือง เพราะว่ากับมันแพงกว่าข้าว คือข้าวเราปลูกอยู่แล้ว แล้วเราก็เกี่ยวอยู่แล้ว แล้วเราก็มีข้าวกินอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากับเนี่ยมันต้องหาเพิ่ม สมัยก่อนเวลาจะได้หมูมา ได้ ได้ไก่มา ไก่ก็ยังพอมีอยู่ แต่หมูกับเนื้อ หรือว่าปลาทูอะไรไม่ต้องซื้อ เพราะนั้นกับเนี่ยซื้อน้อยๆ กินน้อยๆ นะ อย่ากินคำใหญ่ กินกับ มีกับแล้วก็มีข้าวเหนียว
มีน้ำหรือเบียร์
เสียงดังนะ <laughs> ข้าวเหนียว มีกับ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเขาขายห่อเท่าไหร่นะ
สิบบาท
อ้าว ไม่ใช่ห้าบาทเหรอ ข้าวเหนียวสิบบาทเนี่ยแพงแล้วอ่ะ แต่ก่อนข้าวเหนียวห้าบาท ข้าวเหนียวไม่ต้องซื้อนะ เรามีอยู่ในเล้า เราก็เอา เอาข้าวไปสี แล้วก็เอามานึ่งนะ นึ่งก็ให้ลูกนึ่งให้ ไม่ต้องนึ่งเอง ก็มีลูกไว้ใช้ก็ใช้
มันเป็นวันเฉย
สิบยี่สิบใช่ไหมอะ เป็นยี่สิบบาท ตอนแรกบอกว่าข้าวเหนียวห้าบาทไม่ใช่ล่ะ เด็กบอกว่าข้าวเหนียวสิบบาท มื้อนี้คือเท่าไหร่ สามสิบ ไม่ใช่มื้อนี้ กินสองมื้อ
ๆแล้วแต่
คือกินวันนี้กับ อ่า ไม่ใช่กินวันนี้ <laughs> กินเช้านี้กับเที่ยงนะ แค่ที่อิ่มพอ กินพอมีแรง เราไม่ได้ไป เอ่อ ใช้พลังงานเยอะ
เอาแล้วมันเปลือกมันแบบ
คนเขาใช้พลังงานเยอะ ก็ต้องใช้แรงงานเยอะ ก็ต้องกินเยอะอะไรเงี้ย เรา เรานั่งทำงานเนี่ยก็กินน้อยๆ มันจะได้ไม่เปลืองไงนะ แต่ยังไม่ได้กิน เพราะว่าอะไร มันสองนาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยกินคลิปต่อไปนะ แต่มันหอมมากเลย เนี่ยชอบแบบนี้ แต่อย่าไปหาเอง
ลงมาทางดีๆเลย
เราเคยไปหาเองตอนเจ็ดแปดขวบ หาปลาเองนะ ภาษาอีสานเขาเรียกงมปลา แต่ก่อนมันระบบนิเวศมันดี มันอุดมสมบูรณ์ไง ตามนาข้าวเนี่ยก็จะมีกอข้าว มันมีปลา
ลงไม่ดีเลย
ปลาว่ายไปมานะ ปลาวิ่งไม่ได้ ปลาว่ายไปมา เราก็ไปจับ
ก็สิบ่ได้กิน
มันเป็นความรู้สึกที่เป็นระบบนิเวศที่ดี ระบบนิเวศที่ดี มีความสุขอากาศบริสุทธิ์
เรียนรู้
กลิ่นข้าว กลิ่นข้าวที่เป็นต้น กลิ่นรวงข้าว คือมันไม่มีอะไรที่เป็นมลพิษเลย
อ๋อ
เพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ย กินเนี่ย มื้อเช้าไม้หนึ่ง มื้อเที่ยงไม้หนึ่ง ข้าวเหนียวก็แบ่งสอง สำหรับเราได้อยู่ เพราะว่าเราก็ประมาณ ครึ่งหนึ่งเช้า ครึ่งหนึ่งบ่าย ปิ้งปลาสองปิ้ง ตอนเย็นก็ไม่ค่อยกิน หรือไม่ก็ไข่สองฟอง ตอนเย็นก็กินไข่สองฟอง ไว้สองวัน พอแล้ว เพราะนั้นวันนี้สิบยี่สิบสามสิบบาท ไข่สองฟอง มื้อนี้สี่สิบบาท ทั้งวันสี่สิบ ที่เหลือก็นอน ตอนเช้าตื่นมาทำงาน ก็ประมาณนี้ แต่ก่อนเนี่ยจะแบบกินเยอะ สนใจเรื่องกิน แต่ตอนนี้พอเราไม่สนใจเรื่องกิน เราก็มาให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงาน มันทำให้เรามีเวลาทำงานมากขึ้นนะ ก็ฝากไว้เศรษฐกิจพอเพียงแหละเนี่ย เข้าไปหาเอง ถ้าเราอยู่นานะ เดี๋ยวหานา หานา ต้องซื้อนา จะได้มีคลิปวิดีโอลงทุกวันนะ เป็นคอนเทนต์ที่เราสามารถทำได้มากมายเลย ฝากไว้นี่ก่อน คลิปต่อไปจะกิน คลิปนี้ยังไม่ได้กินเลย มัวแต่พูดอยู่นะ เดี๋ยวเจอกัน